ลูกสาวข่อยขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกสาวข่อยขึ้นอีกแล้ว เอิ้นด็อกเตอร์มา ผสมเทียมอีกแล้ว จะเป็นแนวใดเนาะอ้วนหลายบ่หือ อ้วนหลายบ่ บ่ทันได้ฮอดสามปีพี่น้อง อีก ประมาณเดือนกุมภาก็สิครบสามปี ต้นกุมภาก็สิครบสามปี สูงก็ประมาณร้อยห้าสิบแล้วล่ะ คุณหมอกำลังเอาหลอดผสมเทียม สิมาผสมพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันพระก็บ่ได้ไปวัด ค้า ค้าผสมเทียมลูกสาว คุณหมอมาแล้วนะคะ คุณหมอมาแล้ว คุณหมอมาแล้วนะคะ นี่คือการผสมเทียมนะคะ นี่คือการผสมเทียมนะคะ นิ่งไว้ลูกนิ่งไว้ นิ่งไว้ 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 มดลูกมันใหญ่บ่คุณหมอ มันพอเป็นบ่
ตามตอนนอกคันใหญ่ก็แสดงว่ามัน บางเทื่อคันลูกนี่ก็มีปัญหา
อืม
เชื้อหยังอักเสบไป
โอ้ยละ
มากควายมันสิบ่ค่อยคืองัวดอก
นิ่งนิ่งนิ่งลูกนิ่ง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 ไว้พูนพูน อย่าอย่าอย่า นี่คือการผสมเทียมพี่น้อง การผสมเทียมนะคะ คุณหมอก็สิเอาหลอดเข้าไป ฉีดน้ำเชื้อเข้าพี่น้อง โอเค
มีความรู้
บ่ดิ้น นิ่งดี